สาม
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ กำลัง reload
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ มีกล่องพยา
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มีกระเป๋าตรงนี้เลเวลสาม
มีกล่องพยาบาลตรงนี้กำลัง reload กำลัง reload มีกล่องพยาบาลตรงนี้ มีกล่อง
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
skill ultimate พร้อมแล้ว
กำลัง reload
มีแบตเตอรี่เกราะตรง
มีกระเป๋าตรงนี้เลเวลสาม
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มีกล่อง
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ กำลัง reload
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
กำลัง reload มีกล่องพยาบาลตรงนี้โจมตีโดนบอทขนพัสดุแล้ว
รอบที่สอง เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ทำได้ดีมากเราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้ว
มีกุญแจห้องนิรภัยที่นี่ การคว้ามันไม่ใช่ทางเลือกที่แย่ มีหมวกตรงนี้ เลเวลสาม เก็บกุญแจห้องนิรภัยแล้ว
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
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 มี Phoenix Kit ตรงนี้
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ เจอศัตรู
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลังถูกยิงใส่ ฉันต้องชาร์จเกราะ
กำลังกินลูกตะกัว กำลังรีฉันถูกน็อกต้องการความช่วยเหลือ
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
กำลังยิงต่อสู้ กำลังถูกยิงใส่
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว ตำแหน่งของเราได้เปรียบ
คุณตกเป็นเป้าของพวกเขา
มี care package กำลังส่งมา
มี care package ก็ฉันถูกน็อกต้องการความช่วยเหลือกำลังชาร์จเกราะอยู่
กำลัง reload ต่อสู้แล้ว
สู้
เครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมาแล้ว
กำลัง reload
มาเถอะ compadre ลุกขึ้น มาสิ มาสิ มาสิ
ขอบคุณคอยระวังได้ดีมาก กำลังรักษาอยู่คอยต้องการช่วย
รอบที่สาม
กำลัง reload
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ทำได้ดีมากเราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้ว
ผู้นำ
ผู้นำสถิติสังหารคนใหม่ของคุณ
สังหารรายสังหารระวังพวกเขาล่ะ กำลัง reload มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ไปที่นี่กันเถอะ มีรถไฟอยู่ใกล้ๆเรา
กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูถูก
คุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้
กำลัง reload
กำลังกินลูกตะกัว
กำลังยิงต่อสู้
กำลังโดนยิง กำลังยิงฉันถูกโจมตีโดน กำลังหยุดอยู่กับที่รักษาตัวอยู่
กำลังยิงต่อสู้น็อกอีกรายแล้ว
กำลัง reload
กำลัง reload
ไปที่นี่กันเถอะ เรื่องที่ฉันพูดคุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้ฉันลุยแล้วนะ
สังหารศัตรูแล้ว
กำลังรี
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
กำลังกินลูกตะกัว กำลังแจกลูกตะกัว
เขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่ กำลัง reload
กำลังชาร์จ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ มีกล่องพยาบาลตรงนี้ มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลัง reload
มีกระเป๋าตรงนี้เลเวลสาม
มีโวลต์ เอส เอ็ม จี ตรงนี้
มีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้
กำลังเตรียมประตูวาร์ปกระโดดผ่านมิติว่าง
ย้ายตำแหน่งมานี่กันเถอะ
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวง safe zone แล้วตำแหน่งของเราได้เปรียบ
มี care package กำลังส่งมา
ระวัง มี care package กำลังมา
เครื่องสร้าง item กำลังมานะ amigos
มี Spitfire ตรงนี้ อาวุธติดอุปกรณ์ครบ
กำลังโดนยิง
ล็อกเป้าหมายแล้วทีมถูกกำจัดแล้วฉันชอบสิ่งที่เห็น